กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมคลิปวันนี้เราก็จะมา เกม เอาชีวิตรอด เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันใช่ไหมแล้วก็เอ่อตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่ออะไรดี เดี๋ยวลองพิมพ์ก่อนเออโอเค เออ เออการเอาชีวิตรอดละกันการเอาชีวิตรอด ชีวิตรอด อยู่ อยู่ นี่เราชื่อนี้แล้วกัน เริ่มแผนที่ โอเคแล้วก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะ นี่คือบ้านที่เพิ่งโหลดมาใหม่ๆเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้แบบอะไรนะบ้านเพิ่งโหลดอ่ะ เห็นเปล่า เห็นอยู่เนาะบ้านเพิ่งโหลดเออ ภารกิจภารกิจ วาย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 ยังไงเนี่ยเออ ตอนแรกภารกิจช่วงนี้ ภารกิจอันแรกก็คืออะไรนะการ เก็บรวบรวมหินกระจาย เพื่อรับวัตถุดิบ <laughs> วัตถุดิบเออ กี่ก้อนนะสาม หินสามก้อนหินอะไรเนี่ย ได้แล้วสามก้อนต่อไป รับวัตถุดิบไม้จากการ ตัดต้นไม้ อันนี้สอนอันเออเดี๋ยวไม่ต้องสอนกันนะครับ mini world เนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะช่วงตอนเด็กๆอ่ะ ช่วงนี้ก็ไม่เห็นการอัปเดตอันยิ่งใหญ่ของเกมพวกนี้เยอะเกินไปเอออยากเล่นหน่อย เออคาบขวาน โอเคเยี่ยม อันนี้ตัดต้นไม้ ฮะ เดี๋ยว ตัดต้นไม้หายเอาไม่เป็นไรครับขุดเลยแล้วกัน ขุดแค่ก้านมันก็พอแล้วนะ เออการ เรียกว่าการหรืออะไรวะกิ่งเหรอเออขุดแค่กิ่งก็พอแล้ว โอ้ เว้ย ขุดไปถึง อึบอึบ อึบ ขุดดิ โอเคได้แล้วเดี๋ยวครบมาแล้ว อันนี้อะไรเออ คาบไม้เหรอ เออการคาบอยู่ตรงนี้เอ้ยโล่ไม้เพิ่งเห็น บวกการต่อสู้ได้ด้วยเอออันนี้คาบไม้มาสาม เออคาบมาหมดแล้วกัน ยังไงต่อ วางไม้โอเคเราจะวางไว้ซ่อมบ้านด้วยพอดี ซ่อมบ้านที่พังอ่ะเออ อันนี้ก็คาบดาบเหรอชิ้นต่อไปดาบใช้อะไรบ้าง ดาบใช้อะไรบ้างดาบหิน หินสามไม้ ไม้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 สาม ถูกไหม ดูไหมก่อน โอ้ย คนหลุม หลงหลงลืมลืมไงใช่ไหมเนี่ย ไม่เราจะกินซะหน่อย นี่มีไว้กลัวทำไม ตัดต้นไม้อะ ตัดกิ่งด้วย เออถ้าเราถ้าเราไม่ตัดใบไม้เนี่ยมันมันมันจะเป็นอะไรไหมอ่ะ คือใบไม้มันจะตกเองไหมอันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้นะเนี่ย คือต้องตัดเออพวกใบไม้ไหมไหม เดี๋ยวใบไม้มันจะตกเองอ่ะ คอมเมนต์ได้ด้วยถ้าใครมาดู อุ้ยยังใช้วิธีเดิมเลยอยู่เนาะ โอ้ยวิ่งก่อน มันจะมืดแล้วเฮ้ย หินอยู่ไหน หินอยู่ไหน กลับบ้านก่อนในหินแล้ว หินครบแล้วหินครบแล้วกลับบ้านก่อน โอเคครบแล้ว เราก็ได้หินครบแล้วใช่ไหมแปดอันในสุขคามในสักที มาเอออะไรแล้วมันเรียกว่าอะไรนะ แคมป์ไฟ วางไว้ตรงตรง ตรงนี้แล้วกัน ตรงตรงนี้ จุดด้วยเนี่ย โอ้ใช่ด้วย เฮ้ยวิธีปิ้งเนื้อทำก็ทำแบบนี้หรือเปล่า เออกดตีอ่า เกือบนึกว่าจะไม่นึกว่าจะลืมไปแล้ว เอาน่องไก่มาด้วยได้มาจากไหนไม่รู้ อันนี้อะไรติดสถานะอะไร Damage ทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้เล่นที่เกิดจาก damage ทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ ผู้เล่นความเร็วขุด ยี่สิบห้า อ๋อ ถ้าร้อนจะเพิ่มความเร็วในการขุด น่าจะใช่นะ อันนี้ต่อไปก็ขุดตัวครับตัวครับใช่แล้วบ้าง หินแปด เฮ้ย จำได้ อันนี้จำได้ ลักอาหารใช่ไหม คือจะปล้นน่ะ ปล้นของกิน เออ ปักทอดก่อน มอนแถวนี้เกิดเยอะ ปักไว้ก่อน อะไรเรืองแสง อ๋อ เห็ด เห็ด เห็ดพวกนี้มันฟาร์มยังไงเนี่ย อาหารกรู ออกไปอาหารกรู เดี๋ยวรีบเอาอาหารก่อน เดี๋ยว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 โดนปล้น เอาแล้วเหยียบไฟเหรอ โอเค ไม่ตายเนาะ เซรีนี่เพิ่มเลือดโดยเฉพาะใช่ไหม เออ เพิ่มเลือดโดยเฉพาะแล้วก็ได้เมล็ดพันธุ์ โอ้ย เสียงเพลงตอนมืดเป็นอย่างนี้เหรอ เออ เจ้าไฟเราก็มีตรงนี้นี่นะ เดี๋ยวครับ เออ อันนี้ก่อน นี่ เราจะมาทำอันนี้กันนะ คือเดี๋ยวครับพี่แอคดีกว่า เสริมความในการหาหินง่ายแล้วกัน หนึ่ง โอ้ย สอง สาม โอ้ย มองไม่เห็น สาม เดี๋ยวขุดตัวนี้เอาไว้ที่อื่นก่อน ขุดนี้ใช้นี้ใช่ไหมอ่ะ เออ ใช่ เกะกะมาก จะเผาเราตายอีกรอบไหมเนี่ย อืม แตกตาหน่อยแล้วกัน มันบินได้ อู้ เห็นเรื่องแสง ต่อไปครับตัวครับ เราต้องการหินใช่ไหม แล้วก็ หินหาไม่ หินหาง่ายๆเอง สูตรจากเกมไหมครับหลายแหล่ ขอขุดดินแป๊บ เดี๋ยวดิน ดิน ดินที่มันแบบขึ้นยากแล้วมันยังมีดินดินดินนี้อีกเหรอ โอ้โห งงเลย ดินในดินอีกที ขุด ขุดต่อไป โอ้ยเสียเวลามากเดี๋ยว มีเสียงเห็นไหมเออดี พัวใส่ ไม่อยากขุดตัวนี้ออกมันมันมันจะไม่สวยงามอ่ะ เออ อันนี้คนป่า หวังว่าจะไม่ตีเรานะ ใกล้เช้ายัง โอ้ยตีห้าแล้วเหรอเนี่ย มืดอ่ะไม่อยากไปอ่ะ ช่างเถอะ ขุดออกจากบ้านก็ได้ เฮ้ย โกรธเคืองอะไรเราหรือเปล่าครับพี่เอ้ยเฮ้ยเจ็บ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  โกรธเคืองอะไรหรือเปล่า ฉะนั้นก็ขุดอันนี้ต่ออันนี้แทนด้วยดินแล้วกัน เพื่อความสวยงาม เหมือนนี่เหมือน คิดว่าผมไม่ได้เออเอาเอาตัวนี้ไปแล้วกัน นี่ได้เศษหินละ เศษหิน เอามาให้หมด อันนี้ก็เอามาให้หมด ได้แล้วตกครับ เอาไปคาบอยู่ในบ้านแล้วกัน นี่ตัวครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน มันรกตามากแล้วค่อยสร้างพื้นทีหลัง พื้นนี่ เอ่อนี่ความร้อน แล้วยังไงต่ออ๋อเตียงเออสูตรครับนี่เปลี่ยนไปเยอะนะเนี่ย เออ อันนี้พวกแสงใช่ไหม กล่องของเก็บของอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พวกโล่เอาเอามาเอามาป้องกันไว้ได้ก่อนแล้วกัน ส่วนเตียงใช้ฝ้าย อืมเห็นอะไรแวบๆฟันฟัน มีโอกาสหรอกไอ้น้องนี่ เออใช้ฝ้ายอันนี้ใช่ไหมนี่ฝ้าย ใช้ขวานในการถอกออกถอกถอก ขุดออก อืมจะตายแล้วกินนี่ก่อน ถือว่าเพิ่มเลือดไหมถ้ากินของ จนอิ่มอะ เพิ่มไหมไม่เพิ่มหรอ เสียดายเลย โอ้ย มืดมาก ถ้านั้นพอขอตัดไปหาตอนที่หาฝ้ายเจอแล้วกันไม่งั้นก็ตอนเช้าอ่ะ ในระหว่างผมกำลังหาฝ้ายอยู่ใช่ไหม กว่าผมจะหาเจอเนี่ยโคตรนาน คือฝ้ายคือแบบไม่เห็นเลยใช่ไหม คือผม คือดูดูดูผมมาวิ่งมาแต่มาหนึ่งร้อยตอนนี้ก่อน คือแบบวิ่งมาตรงเนี้ย วิ่งมาไต่มาตรงเนี้ยไต่มาถึงตรงเนี้ย อ้อมมาตรงเนี้ย เข้ามาตรงนี้ ยังไม่เจอ เดินมาตรงนี้ก็ไม่เจอก็เดินอ้อมอ้อมมามาตรงนี้ เดินอ้อมกลับไปตรงเนี้ย แต่ตรงเนี้ย ทุ่งข้าวโพดเยอะมาก อันนี้ไม่ได้ไปสำรวจนะ แต่ทุ่งข้าวโพดเยอะมาก ตรงนี้ก็เกาะลอยฟ้า คือฝ้ายเนี่ย เพิ่งรู้ว่า โอ้วันนี้น้องวันนี้น้องโดโด คือฝ้ายในนึกฝ้ายมันคืออยู่ตรงภารกิจตรงนี้ ที่ไหนนะ เออ คือจากรางวัลพวกเนี้ย เอนี้ให้ไม้ เออ เนี่ยโตคามเนี่ยได้ฝ้ายสาม ผมก็เดินหาแล้วสักไกลเลย ก็จะหาเจอ ก็ไม่มี อันนี้ไว้ทำอาหาร ทีนี้ก็เราจะมาทำอันนี้กันนะ เดี๋ยวกดกดไม่ติด กดไม่ติด ช่างเถอะ อันนี้ใช้กองไฟย่างเนื้อ เพื่อรับ อันนี้ใช่ไหมย่างเนื้อ มันนึงเอาต้องทุบอันนี้ออกก่อน อันนี้เตาอาหาร คือเอ้ยใหญ่ใหญ่คือเมื่อคืนเจอสิ่งที่โคตรดีเลย อันนี้ฮิลลิ่ง ต้นไม้นี่เก็บไว้เถอะ เออ อันนี้ดูแล้วมันคืออะไร เซอรี่อะไร อันนี้ หม้อหิน ชิ้นส่วนผลไม้ ผลไม้เกต เก็บยักษ์ หลังได้รับฟื้นฟูสิบ เอ็กสิบเออสิบเลือด ใช้การกระจงประเทศสามารถฝึกมันได้ วิธีการรับ ทำจาก ผลไม้เกล็ดยักษ์ที่อยู่ในกระเป๋า มีโอกาสทำให้ดินแตก เออ นี่เสร็จละ นี่ อันนี้ก็อะไรนะ กินย่าง กินย่างเนื้อ ครับ ที่เอ็กหิน ครับเผื่อไว้อันหนึ่ง ไวๆเลย อันนี้อะไรเก็บ รวบรวมพลังพลังงานความแน่นควบ ควบแน่น พลังงานควบแน่น พลังงานควบแน่นคืออันไหน คืออันที่เห็นใช่ไหมอ่ะ เห็ดที่เป็นแบบชื่อว่าอะไรนะ เห็ดอะไรใช่ไหม เห็ด เรืองแสง เมื่อคืนทำอะไรผมไว้ ชาร์จ ขอบคุณกวางที่หัวเราะให้ นี่ เดี๋ยวจะ ไม่เราฆ่ากวางไปแล้วดูจะไม่ฆ่ามัน รู้ไหมนี่คือชะตาจำชะตากรรมของเจ้า มานี่เลย เออ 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 นำไมโคตรเบา ต่อไป พลังงานควบแน่นน่าจะอันนี้ใช่ไหม อ๋อใช่ อันนี้ กี่ก้อนนะ สามก้อน ครบละ ยังไงต่อ รวบรวมแร่โลหะ ทองแดง คือแร่โลหะทองแดง พลังงานควบแน่นแล้วก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เห็ดนี่ก็เอาไปทำเรื่องแสงได้ อย่างน้อยก็แทนท็อตได้นะ แต่ท็อตนี่หาง่ายกว่านะ แค่ขุดพวกเนี้ยก็พอละ คือจะหาเหล็กได้จากไหนอะ จำไม่ได้ว่าเหมืองอยู่ตรงไหนนะ ส่วนเหมืองอะอยู่ไหนนะ เดินเลาะๆๆก็เจอแล้วล่ะ ตัวเหี้ยอะไร เออ ตายซะ ตาย ตาย เออ จะตายแล้วอ่ะ ขอทำภารกิจก่อนได้ป่ะ ตายซะเจ้าเด็ก นี่ อันนี้อะไรอ่ะ ต้องใช้ค้อนขุด ตอนเมื่อผมเจออะไรไม่รู้อ่ะเนี่ย ฝากเหตุเรืองแสง แล้วก็มาหาเหล็กกันเลย เหล็กอันนี้ใช่ไหม เออ โลหะแผ่นทองแดง อันนี้อะไรไม่รู้ เราเจออยู่สองก้อนก็ตรงนี้ อย่ามาหนา เราโดนแค่สะกิดเราจะตายเลยนะ เออ อาหารในครอบครัวเราอยู่ไหน เออ นี่ โอเค อย่างน้อยก็เพิ่มเลือดได้อยู่ ต่อไป เอ่อ เหล็กอยู่ไหนอะ เหล็กอยู่ไหนก่อน โลหะ โลหะ โลหะอยู่ไหนอะ อ๋อ นี่ไงเจอละ ขุดก่อนนะครับ โอเค โลหะเสร็จแล้ว ครับ เตาไฟ แล้วเตาไฟทำยังไง เออ ต่อ คือต้อง หนึ่ง ขุดดินก่อน ขอเวลาแป๊บหนึ่ง อ่า ดินเท่านี้เลยพอละ มีหกก้อน นี่ วัสดุและวัตถุดิบในการใช้ เอ่อ ทำการหลอม เพื่อรับทองแดง เพื่อรับทองแดง อันนี้ เพชฌฆาต เออ คือไม่ต้องร้อนใช่ไหม อันนี้ quest ตั้งไว้ในดี ตั้งไว้ข้างนอกเลยแล้ว ขนาดเตาไฟแค่เดียว อันเดียวมันก็ร้อนละ นี่ หลอม ใช่นะ ใส่วัตถุดิบตรงนี้ พลังงานควบแน่นใส่ตรงนี้ โอ้เย่ ดีเลย ท่านั้นก็รอ เอาเพิ่งรู้ว่าในโอเคตอนนี้มันเคลื่อนย้ายได้ด้วย เออ ไว้ไหนเนี่ย ไว้ตรงนี้แหละ เราค่อยไปเก็บอะ หนึ่ง สอง อันสุดท้าย สาม โอเค ครบ เออ เก็บมาก่อน เออ ของรกมากเลยนะ เดี๋ยวทิ้งก่อน อันไหนไม่จำเป็นบ้าง อันนี้ ที่ยังไงกดค้าง เออ กดค้าง อันไหนบ้าง อันเนี้ยผมไปเจอตอนมืดมานะ โคตร โคตรเจ๋งเลย นี่ความพิเศษมัน เอ้ย เราโยนโชว์ก่อน เห็นกองนั้นไหม เดี๋ยวจะโยนไป ปิ้ว ตูม ระเบิด อัปเดตอะไรนี่ใหม่มากเลย ต่อไป พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ นี่ต้อง ตรงนี้ โอเค ได้แล้ว ภารกิจต่อไปคืออะไร เดี๋ยวสร้างประตูบ้านก่อน โอเค วัสดุดิบ วัตถุดิบ เครื่องมือ วัตถุดิบ มีการก่อสร้างประตู ประตูธรรมดามีไหมเนี่ย ประตูอะ เลือกทั้งหมด ดูทรงล้อค้าง ต้องออกทางนั้นว่ะ อันนี้ผมก็เป็นไอ้รอบที่สองแล้ว ฉะนั้นก็ เอ้ย ไม่มีอะไรใช่ไหม เออ ดูว่าจะค้าง ขอประตูเถอะ ประตูค้างไม่ได้หรอ ประตูธรรมดา ประตูไม้ ประตูไม้ วัตถุดิบคือไม้ แต่ไม่มี เดี๋ยวสร้างประตูก่อนปิดคลิปนะครับ อ้าวพัง ไม่เป็นไรขุดอันนี้ก็ได้ ช่องน้ำมัน ว่าย ตายสักที อ่ะ แต่ต้นไม้ โอเค อีกอันหนึ่งอันหนึ่ง พื้นดินใครเป็นคนสร้างนะ ตายโอเค ประตูก็เป็นของเราสินะ ประตูมานี่ โอเค ประตูบานเดียวก็พอแล้ว เพื่อความสวยงามเราก็ตั้งไว้ตรงนี้ ท่านั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าไม่รู้จะเล่นเกมอะไร บางครั้งก็กลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งนะ ท่านั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ใช่ไหมน้องโดโด ใช่ไหม ใช่ไหม น้องโด โด โด โดหาย ใช่ไหมน้องโด โอเคเขาขอบคุณเรามากท่านนั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบาย ขอบคุณมากที่รับชม บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย